ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆที่ใครที่ไม่เคยมาตลาดโรงเกลือ ผมจะพาดูชมบรรยากาศในตลาดโรงเกลือนะครับ เขาบอกว่าเป็นตลาด การค้าชายแดนที่ใหญ่ที่สุดในเอเชีย ใหญ่จริงหรือไม่ใหญ่จริงหรือไม่เตรียมเข้าไปดูในด้วยกันนะครับ อันนี้ ส่วนของตลาดเดชไทยนะ โรงเกลือเขาจะมีรวมกันอยู่สี่ห้าตลาดไม่ใช่เจ้าเดียวกัน ล็อกที่ผมจะเดิน เนี่ยครับจะเป็นประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพาเข้าดูทางล็อกนี้ ทางด้านหน้าเขาก็จะมีคนมาขายของ ลืมกดตัวกันสั่นนะฮะ ต้องไปดิ้นนี่ แม่ค้ามาขายของอ่ะก็รู้นะเขมรเนี่ย รถเล่แผงลอย ชายแดนเขาก็หากินง่ายนะครับถ้าขยัน อืม อ่าข้ามไปฝั่งนั้นก็ตลาดน้ำพุ ตลาดน้ำพุนี้เขาก็จะมีทั้งภาษาไทย ภาษา อันนี้ที่ที่เขากิน ดูความพยายามเขามัดแหนม อีก้อยอีก้อย เดี๋ยวให้ให้เดินดูตลาด ตลาดเดชไทย นี่เขาจะมีเป็นล็อกนะ ส่วนล็อกนั้นจะทำอะไรไม่รู้ รื้อไปแล้ว ล็อกเจ็ดล็อกแปด และแต่ละช่องเขาก็จะมี นี่ฮะเขาจะเป็นล็อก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 ส่วนมากข้างใน จะเป็นที่ คัดแยกของที่เก็บของ ส่วนของจริงที่มาวางขายเนี่ย ถ้าเป็นสมัยก่อนนี่เดินกันลืมนะ สมัยนี้ไม่ใช่ละเนี่ย คนเดินไม่ดูรถไง รถก็ตกใจคนก็ตกใจ เนี่ยของขายเหรอ คนก็มาเลือกซื้อ ถ้าเดินทางไกลมาซื้อใช้อย่างเงี้ยไม่คุ้มอ่ะ เนี่ยวันกลับผมว่าผมจะมาเลาะเอาเก้าอี้นี่ ผมเห็นเก้าอี้ เดี๋ยวนี้พวกที่ขายทางออนไลน์เขาก็ได้เปรียบ เพราะว่าคนเห็นกว้างใช้วิธีการส่งของครับ เครื่องเสียง ผมไม่รู้ว่า คลิปออกมากล้องจะสั่นหรือเปล่า เพราะว่าผม ผมผมไม่ได้เปิดตัวระบบสั่นสะเทือนนะ แต่วิธีการเดินว่าจะไม่เดินไม่เดินก็ไม่ได้ครับ มันไม่ใช่เป็น นั่งดูหมอลำ นี่ครับผมเห็นสบู่อย่างสบู่อิงออนเนี่ย ผมไม่รู้ของจริงหรือของแท้นะครับถ้าของเทียมไม่น่าจะผลิตขนาดนี้ แต่ทำไมเขาขายได้ถูกกว่าทาง ทางบ้านเรา คือของที่เห็นนี่ก็ไม่ใช่ว่า บ้านเรา มา ใช้คำว่ามาอะไรนะครับ มาซื้อไปขายนะครับฝั่งโน้นน่ะ เขาผลิต ของขายอย่างที่ผมพูดเมื่อกี้อย่างสบู่เครื่องใช้ในครัวเรือนเขาผลิตยังไม่เข็ดนะ พอข้ามไปฝั่งโน้นไปเดินดูมีแต่สินค้าไทยทั้งนั้น แล้วก็แพงกว่าฝั่งนี้นะครับ ของใช้ทุกอย่าง จะแพงกว่ากันพอข้ามไปฝั่งโน้น นะฮะฝั่งฝั่งโน้นก็จะ เห็นเป็นตึกฝั่งปอยเปต ผมมาแปลกใช้กล้องสองสามตัวคนก็มอง <laughs> ช่าง ไม่สนใจ ถ้าขมัวอายนั่นไงที่เขาบอกว่า <laughs> แค่กล้องทั้งสามตัว <laughs> มัวอายก็ไม่ต้องทำอะไรนี่ครับที่จอดรถเนี่ย ฟรีแล้วก็จะมีรปภของตลาดขี่รถตรวจ ถ้านานผิดสังเกตเขาก็จะถามนะเพราะว่า มีคนบางกลุ่มเขามาจอดรถแล้วข้ามไปฝั่งโน้นนะ คือไม่อยากเสียตังค์อะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะพา เดินเลาะตลาดข้างหน้านี่ก็อีกตลาดนะครับ เดี๋ยวผมจะพาดูตรงโน้น